สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ช่วงนี้ ยิ่งกว่าสงครามนะครับสงครามจิตวิทยาสงครามข่าวสาร หลายสิ่งหลายอย่างที่คู่แข่งของเราในฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกนะครับคือทีมชาติจีนนะครับที่จะต้องตัดสินกับเราในวันที่ 6 มิถุนายนที่จะถึงนี้ในการแข่งขัน ในนัดที่เราจะต้องไปเยือนเขาที่บ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญอย่างยิ่งทั้งกับทีมชาติจีนและทีมชาติไทย คะแนนตอนนี้จีนนำเราอยู่นะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เพราะทีมชาติไทย ได้ ผ่านเกาหลีใต้มาแล้ว2แมตช์ ส่วนทีมชาติจีนเนี่ย เพิ่งเจอเกาหลีใต้มาแมตช์เดียวคือแพ้ไป3-0เมื่อปีที่แล้วและเขาจะต้องไปพบกับเกาหลีใต้ในนัดที่จีนจะต้องไปเยือน นะครับที่กรุงโซล ในวันที่ 11 มิถุนายนหลังจากที่แข่งกับเราแล้วนะครับ การไปเยือนเกาหลีใต้ของจีนเนี่ย ทางเกาหลีใต้เองเนี่ยหลังจากที่ เขาเผลอนะครับให้เราไปเสมอที่บ้านได้1-1เนี่ย ทำให้อันดับแรงกิ้งของเกาหลีใต้เนี่ยไม่ปลอดภัยในการที่จะผ่านเข้ารอบต่อไป ไม่ปลอดภัยอย่างไรครับ เพราะว่าการผ่านเข้ารอบต่อไปเนี่ย เขาจะเอา อันดับ1อันดับ2แต่ละกลุ่มเนี่ยมาแบ่งเป็น3สายสายละ6ทีม และในแต่ละสายจะมีตัวยืนครับก็คือโถที่1โถที่1ที่ว่าเนี่ยก็คือเรียงอันดับ ในท็อปเอเชียอันดับ 1-3 ครับ ซึ่งจะมีญี่ปุ่น อิหร่านแล้วก็เกาหลีใต้ครับ ซึ่งถ้าเกิดเกาหลีใต้ไปพลาดให้กับ จีนอีกนะครับในแมตช์สุดท้ายวันที่ 11 มิถุนายนในบ้านตัวเองเนี่ย ไปพลาดเสมอหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย โอกาสสุ่มเสี่ยงที่เกาหลีใต้จะหล่นลงมาอันดับ4นะครับโดยจะโดนออสเตรเลียแซงขึ้นนะมีสูง ถ้าแซงขึ้นไปเกาหลีใต้หล่นมาอันดับ2ก็จะมาอยู่ในโถ2มีโอกาสจะเจอ กับทีมระดับท็อปเช่นญี่ปุ่นอิหร่านแน่นอนครับ ดังนั้น การที่เราไปบุกเสมอเกาหลีใต้ได้1-1มันจึงเป็นเกมที่บีบให้เกาหลีใต้ต้องเล่นเต็มที่ในการพิชิตเอาชนะจีนในบ้านซึ่งมันจะส่งผลดีกับเราคือเราได้มาทั้ง1แต้มจากเกาหลีและทำให้เกาหลีจะต้องบดขยี้จีนครับ แต่สิ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทีมชาติไทยเรายังไม่ปลอดภัยครับ โอกาสที่ทีมชาติไทยจะปลอดภัยในการเข้ารอบคือเราต้องไปชนะจีนในบ้านให้ได้ในแมตช์วันที่6มิถุนายนที่จะถึงนี้ ถ้าผลสกอร์ออกมาเสมอเนี่ย เราจะต้องลุ้นให้เกาหลีนะครับชนะจีนให้ได้ในบ้าน ซึ่งตัวนั้นลุ้นไม่ยากครับโอกาสชนะของเกาหลีนี่มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงพอสมควร แต่นะครับจะต้องมาดูลูกประตูได้เสีย ซึ่งเราจะต้องทำประตู ทีมชาติสิงคโปร์ในนัดสิงคโปร์จะมาเยือนเราในวันที่ 11 มิถุนายนเนี่ยให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าผลต่างประตูได้เสียตอนนี้ เราเป็นรองจีนอยู่ 3 ลูกครับ ถ้าจีนไปแพ้เกาหลีใต้เขาก็ต้องเสียประตูนะฮะผลต่างจะลดลง และผลต่างที่ลดลงนั้นเราต้องเอาชนะ สิงคโปร์เพื่อจะให้ผลต่างมันเหนือกว่าในการผ่านเข้ารอบ เมื่อรูปแบบเกมออกมาแบบนี้นะฮะ รูปแบบในทัวร์นาเมนต์นี้ออกมาแบบนี้นะครับทั้งจีนทั้งไทยเนี่ย ต้องวัดดวงกันวันที่ 6 มิถุนายนแล้วครับ ในการแข่งขันถ้าจีนชนะไทยจีนก็ได้เข้ารอบ ถ้าไทยชนะจีนนะครับ ไทยก็ได้เข้ารอบ แต่ถ้าผลออกมาเสมอกันเนี่ยมาดูผลต่างประตูได้เสีย มันออกมาหน้านี้แล้วเนี่ยทำให้ทีมชาติจีนเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เน้นนะครับโฟกัสกับ แมตช์นี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะมันตัดสินชะตากรรมนะครับทีมยักษ์ใหญ่ ทีมหนึ่งที่จะสามารถผ่านเข้ารอบคัดเลือกฟุตบอลโลกในรอบนี้ได้หรือไม่ ชะตากรรมของจีนก็แขวนไว้ที่วันที่ 6 เหมือนกันในการเจอไทย ดังนั้นครับในระยะนี้สงครามข่าวสาร นะครับ จึงออกมาซึ่งทำไมผมใช้คำว่าสงครามข่าวสาร เพราะว่าถ้าพูดกันตามจริงนะ การ เป็นสื่อสารมวลชนเนี่ยนะครับ การเสนอข่าวสารเนี่ย ก็จะเป็นข่าวสารที่ค่อนข้างจะเป็นกลางนะครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ยสำหรับช่องภคินชาแนลเนี่ยต้องขอออกตัวนิดนึงนะครับว่าผมทำรายการไม่ใช่ในรูปแบบการทำข่าวหรือสื่อสารมวลชน ต้องเรียนท่านแบบนี้นะครับ ผมทำรายการนะฮะเพื่อที่จะสนับสนุน มิติฟุตบอลไทยครับ ในแนวทางของ Japan Way ที่กำลังเกิดขึ้น เอื้ออำนวยสำหรับครอบครัวฟุตบอล ขอเรียนนิดนึงนะครับคำว่าครอบครัวฟุตบอลบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ คือไม่ใช่ว่าสักแต่ผมเอามาพูดและครอบครัวฟุตบอลในลักษณะที่เราพูดกันในประเทศเราเนี่ยมันยังไม่ถูกต้อง ความจริงแล้วเนี่ยครอบครัวฟุตบอลเนี่ยมันเกิดขึ้นศัพท์คำนี้มาจากคำว่า football family ครับ เป็นศัพท์ที่ใช้อยู่ในระบบ Japan Way นะครับในคัมภีร์นั่นเลย เขาใช้คำว่า football family หรือครอบครัวฟุตบอล ครอบครัวฟุตบอลจะประกอบภายในไปด้วยนักเตะหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมทั้งประชาชนจำนวน 10 ล้านคนครับ ที่เข้ามาในครอบครัวฟุตบอลแล้วก็เป็นกองเชียร์นะครับ เป็นนักเตะ เป็นผู้ส่งเสริมบุตรหลาน เป็นโค้ชเป็นนักเตะระดับอาชีพ ระดับสมัครเล่น ในครอบครัวฟุตบอลเนี่ยก็จะมีพีระมิด2ยอด ยอดหนึ่งซ้ายมือจะเป็นพีระมิดฝั่งทางด้านมือสมัครเล่น หรือเล่นฟุตบอลเพื่อสันทนาการ ส่วนพีระมิดด้านขวามือคือพีระมิดทางด้านมืออาชีพ คือนักฟุตบอลที่ค้าแข้งตามลีกต่างๆ และสูงสุดปลายยอดก็คือทีมชาติญี่ปุ่นครับ สูงสุดปลายยอดของขวามือที่เป็นทีมชาติญี่ปุ่น จะมีปลายยอดเสมอกันกับสูงสุดปลายยอดด้านซ้ายพีระมิด ก็คือ ทางด้านมือสมัครเล่นแล้วก็กองเชียร์ ซึ่งทั้งสองยอดเนี่ยจะต้องมีจิตสำนึกนะครับในการเป็นครอบครัวเดียวกัน ซึ่งครอบครัวนี้จะประกอบไปด้วยนะครับ การมี การดูฟุตบอลอย่างมีความสุข นะครับการเข้าใจในเกมฟุตบอล การเกื้อหนุนกัน นะครับการเป็นครอบครัวคือเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับในระบบนี้และที่สำคัญความมีสปิริต นะครับความมีสปิริตความมีจรรยาบรรณต่างๆเนี่ยจะต้องมีครบพร้อมจะทราบเรื่องนี้ได้ท่านต้องเข้าใจในระบบ Japan Way ก่อนซึ่งนาทีนี้ผมจะไม่พูดเรื่องนี้นะ เพราะว่าผมพูดมาเยอะแล้ว ส่วนมากแล้วจะเป็นท่านที่เพิ่งเข้ามาฟังผมนะครับจะไม่เข้าใจคำว่าครอบครัวฟุตบอลของผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ผ่านพ้นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะค่อยพูดไปนะครับ แต่สำหรับท่านผู้ฟังที่เคารพท่านใดที่ติดตามฟังผมมานานแล้วจะเข้าใจคำว่าครอบครัวฟุตบอลผมกระจ่างชัดดีอันนี้ผมขอกราบขอบพระคุณอย่างมากครับที่เราเข้าใจกัน สำหรับข่าวสารข้อมูลตอนนี้ที่ผมบอกว่ามันเป็นสงครามเนี่ย นะครับมันเกิดขึ้นนะฮะทั้งด้านข่าวสารทั้งด้านท่าที ของสมาคมฟุตบอลของประเทศจีน ท่าทีที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรเหรอครับ ท่าทีที่ว่าก็คือเขามีความรู้สึกวิตกกังวลพอสมควรในการจะเจอกับทีมชาติไทย สิ่งใดที่เราคิดว่าเขาไม่รู้เขาน่าจะรู้หมดแล้วว่าทีมชาติไทยมีดีอย่างไรบ้าง ตอนนี้นะครับ หลังจากที่นักเตะนะฮะตัวสำคัญของเขาศูนย์หน้าแล้วก็ตัวมิดฟิลด์ แล้วก็ตัวสำคัญของเขานะฮะ2ตัว จะโดนแบนแล้วก็ไม่ได้ลงไม่สามารถจะลงสนามในนัดต่อไปได้โดน ทำโทษจากฟีฟ่าเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยมีปัญหามาก อูเล่ลงไม่ได้เนี่ยเขาเกิดปัญหาเลยครับทีมชาติจีนเนี่ยเพราะว่าอูเล่เนี่ยเขาทำประตูให้กับทีมชาติจีนมาหลายแมตช์ จากการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้ศูนย์หน้าตัวเป้าดาวยิงเขาไม่มีและที่สำคัญ อูเล่เนี่ยเขาเป็นกัปตันทีมครับ เป็นตัวจักรสำคัญ แต่สำหรับโค้ชใหม่บันโกอีวานโควิดนะครับอดีตโค้ชทีมชาติโอมานซึ่งได้ย้ายมาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติจีนในทัวร์นาเมนต์นี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเนี่ย นะครับ เขาเองเนี่ยเขามีแนวคิดใหม่ เพราะว่า passion ของนักเตะจีนเนี่ยมีปัญหา สภาพภายในเขารวนครับ นักเตะจีนเนี่ยเกิดความรู้สึกระส่ำระสายตั้งแต่ ไปสร้างผลงานที่ไม่ดีในตอนแข่งขันเอเชียนคัพที่ผ่านมา ทำให้ นักเตะหลายคนเริ่มที่จะ เล่นไม่สนุกละ กับทีมชาติแล้วพอมาเจอสิงคโปร์แล้วไปเสมอสิงคโปร์ที่บ้านอีกเนี่ย ทำให้บางคนถึงขั้นว่าอยากจะเลิกเล่นหรือไม่มีจิตใจที่จะสู้ต่อไปในทีมชาติ ทำให้บันโกอีวานโควิดและสมาคมฟุตบอลประเทศจีนเนี่ย นะครับได้ปลดระวาง นะครับนักเตะเหล่านี้ออกไปเยอะครับ นับ10ตัวแล้วก็ ดันผู้เล่นจากชุดเยาวชนขึ้นมาเสริมทัพในครั้งนี้ บวกเข้ากับตัวผู้เล่นโอนสัญชาติครับ และล่าสุดนะครับที่ทีมชาติจีนใช้ผู้เล่นตัวโอนสัญชาติที่จะเข้ามาแทนอูเล่ ประกาศออกมาเมื่อไม่กี่วันมานี้ครับอย่างเป็นทางการว่าโอนสัญชาติเรียบร้อยแล้วก็คือออสการ์มาริตูเป็นนักเตะคองโก เกิดที่คองโกคุณพ่อคุณแม่ เป็นคองโกหมดเลยไม่มีอะไรเกี่ยวกับจีนเลย เพียงแค่ออสการ์มาริตูเนี่ยมาค้าแข้งอยู่ในไชนีสซูเปอร์ลีก นะครับหรือลีกหนึ่งของจีนเนี่ยกับสโมสรฉางโจว เขามาอยู่ได้5 ปีแล้วครับ เขาเป็นศูนย์หน้าของคองโก เขาโอนสัญชาติเป็นจีน และครั้งนี้เขาจะลงเป็นตัวผู้เล่นตัวหลักในการพบกับไทยในนัดที่เราจะไปเยือนเขา ดังนั้นนะครับจีนจึงทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ เพื่อจะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้ในแมตช์นี้ รวมทั้งด้านสนามการแข่งขันซึ่งมีท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับมาคอมเมนต์ถามผมว่า แข่งวันไหนและแข่งที่ไหน ตอนนั้นผมตอบได้ครับคือวันที่6มิถุนายนนะครับแข่ง แต่ผมตอบสนามแข่งขันไม่ได้แต่ตอนนี้ทางสมาคมฟุตบอลประเทศจีนประกาศออกมาแล้วครับว่าการแข่งขันในแมตช์นี้เนี่ยซึ่งเป็นแมตช์สำคัญมากเนี่ย จะไปทำการแข่งขันที่เมืองเซินหยางนะครับ มณฑลเลียวหนิง เมืองเซินหยางเนี่ยอยู่ที่ไหนฮะเซินหยางเนี่ยอยู่ทางตอนเหนือครับ ตอนออกเฉียงเหนือคือเขาแทบจะเหนือสุดของจีนเลย นะครับติดกับประเทศเกาหลีเหนือเลยครับ เราไปเซินหยางครั้งนี้ ก็นั่งเครื่องประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับพอๆกับที่เราไปเกาหลีเลยเพราะว่ามันอยู่บริเวณเดียวกันกับเกาหลี และอากาศก็คง หนาวเย็นนะครับซึ่งผมคิดอีกมุมหนึ่งก็ดีนะเพราะว่านักเตะไทยดูๆก็ชอบอากาศเย็นเหมือนกัน ในการไปแข่งขัน แต่ มันจะมาเสียตรงว่าเราต้องเดินทางไกล นะครับแล้วก็การเดินทาง บินตรงจากกรุงเทพไปเซินหยางเนี่ย เที่ยวบินก็ไม่ได้มีทุกวัน นะครับอาจจะเกิดอุปสรรคปัญหาในการเดินทางเป็นบางส่วน ซึ่งเราวางโปรแกรมไว้แล้วเราจะไปวันไหนเราอาจจะต้องปรับโปรแกรมเราตามเที่ยวบิน นะครับก็หวังว่าทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยโดยมาดามแป้งเนี่ยจะมีวิธีจัดการเรื่องนี้ครับอีก2 เดือนไม่ต้องห่วงครับ ผมคิดว่ามาดามแป้งมีวิธีจัดการเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่า แมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์สะเทือนเอเชียพอสมควรโดยเฉพาะสะเทือนเรากับจีนนี่แหละ เพราะว่าใครแพ้นี่คือตกรอบครับ เป็นแมตช์ชี้ชะตาจริงๆดังนั้นสิ่งที่จีนทำเนี่ยก็หมายความว่าให้เราไปแข่งค่อนข้างจะไกลครับ ไกลนะครับติดชายแดนเกาหลีเหนือเนี่ย ก็ค่อนข้างที่เขาจะทำทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่โอนสัญชาติบริเวณที่เราไปแข่งก็ไกลแสนไกล นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้จีนนี่ได้เปรียบไทยเขาเอาหมดทุกรูปแบบ แม้กระทั่งในวงการข่าวสารที่ผมบอกว่าเป็นสงครามเนี่ย สิ่งที่เขาไม่ควรจะพูดออกมาเขาก็พูด นะครับถ้าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ คือเป็นลักษณะคือวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ในเชิง วิพากษ์เกมเนี่ยไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าออกมาในสื่อหลัก สื่อหลักสื่อใหญ่ของจีนเนี่ย ผมถือว่าเป็นการออกมาในลักษณะที่เปิดสงครามกับไทยแล้ว ในการเล่นจิตวิทยาในการชมเชย การโอนตัวผู้เล่นของอินโดนีเซีย และยกอินโดนีเซียขึ้นมาเหนือกว่าไทยคำพูดเหล่านี้ไม่น่าจะออกมาจากสื่อสารมวลชนเพราะอะไรเหรอครับ ต้องเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพให้ทราบดังนี้นะครับว่าตอนนี้อันดับแรงกิ้งของไทยอยู่ที่อันดับ101ครับ ในขณะที่ทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยอยู่ในอันดับ135อันนี้เป็นการรับรองโดยฟีฟ่า นะครับแต่การที่สื่อจีนเนี่ยมาบอกว่าในขณะนี้เนี่ยสถานะ ของทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนตัวจริง ไม่ใช่ทีมชาติไทย เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สื่อมวลชนที่จริงผมว่าไม่ควรจะพูดคำนี้ออกมาเพราะว่าเราจะต้องตระหนักจริงๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการให้เกียรติฟีฟ่า และคำพูดเหล่านี้มันเป็นคำพูดที่ค่อนข้างที่จะ มีจุดประสงค์ที่จะทำให้คู่แข่งขันหรือ ทีมชาติไทยเนี่ย รู้สึกกระทบกระเทือน นะครับ อันนี้เนี่ยครับผมเรียกว่าเป็นสงคราม เพราะว่าทีมชาติจีนกับอินโดนีเซียเนี่ยเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือการโอนตัวผู้เล่น การโอนตัวผู้เล่นต่างชาติ นะครับไม่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์บราซิลหรือคองโกล่าสุด ทั้งสองชาติที่ทำเหมือนกัน เพื่อนเราก็คืออินโดนีเซียเนี่ย แน่นอนครับมีโอกาสผ่านเข้ารอบไปสูงมากเพราะว่าตอนนี้อินโดนีเซียมีคะแนนนำเวียดนามมีลูกได้เสียและคะแนนนำทิ้งห่าง แน่นอนครับอินโดนีเซียจะตามทีมชาติอิรักเข้ารอบไปค่อนข้างจะแน่นอน ส่วนทีมชาติเวียดนามและฟิลิปปินส์เนี่ย ฟิลิปปินส์ตกรอบแน่นอนแล้วครับส่วนเวียดนามเนี่ยโอกาสจะผ่านเข้ารอบนี่มีน้อยเต็มทีครับจะต้องอาศัยทั้งโชค ต้องให้อินโดนีเซียแพ้ด้วยแล้วต้องยิงประตูให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็อินโดนีเซียต้องแพ้2แมตช์ แล้วตัวเองก็ต้องชนะให้ได้2แมตช์ ก็ยังไม่การันตีนะครับว่าจะเข้ารอบได้โอกาสตกรอบจึงมีแทบจะ เยอะนะครับแต่ในทางทฤษฎียังมีโอกาส แต่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวียดนามก็คงจะตกรอบแล้วครับเราพูดตามเนื้อผ้าเลย แต่ นะครับสิ่งที่อินโดนีเซียประสบความสำเร็จในครั้งนี้เพราะมีการโอนตัวผู้เล่นต่างชาติโดยเฉพาะเนเธอร์แลนด์เข้ามานะครับ ครึ่งทีม ค่อนทีมเลยครับ และตอนนี้เนี่ยสถานการณ์อินโดนีเซียเนี่ยอาจจะได้ผ่านเข้ารอบไปจริง นะครับซึ่งจีนเองเขาก็ยกย่องอินโดนีเซียว่าถ้ามาถูกทางแล้ว นะครับยกย่องแล้วอาจจะไปเจอกันในรอบหน้ากับจีน ก็เป็นความฝันของจีนครับเขาฝันได้ครับ ช้างศึกเราก็ฝันเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าความฝันของใครจะ เป็นความจริงในวันที่6มิถุนายนนี่แหละครับ ผมเป็นคนไทยผมก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยผมแหละและช่องผมไม่ใช่ช่องข่าวด้วยนะครับ ผมไม่ใช่สื่อมวลชนในการทำข่าวสาร ผมเป็นช่องวิเคราะห์เกมครับ แน่นอนครับผมสามารถจะพูดในบางสิ่งบางอย่างแต่แน่นอนว่าทุกอย่างที่ผมพูดออกมาเนี่ย ผมมีหลักฐานในใจของผมทุกเรื่องเลยครับ ผมไม่สักแต่พูดแน่นอนครับ ว่าทีมชาติไทยเราก็มีดีเหมือนกัน และการผ่านเข้ารอบนะฮะสมมุติว่าจีนกับอินโดนีเซียผ่านเข้ารอบไปเนี่ย ผมทำนายไว้เลยครับ โอกาสที่เขาจะผ่านเข้าไปในรอบลึกๆเนี่ย มีน้อย ให้เข้ารอบไปเถอะครับ อันนี้ผมขอพูดภายในเรานะ ทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นนะ เพราะท่านรู้ไหมครับว่าการแบ่ง3สายในรอบหน้าเนี่ย ถ้าเกิดอินโดนีเซียหรือจีนผ่านเข้าไปได้เนี่ย ทีมที่สามารถจะผ่านรอบลึกๆเข้าไปสู่ฟุตบอลโลกได้ฟีฟ่าเขากำหนดไว้แล้วว่าทีมของท่านจะต้องมีเสถียรภาพ เพราะมันเป็นการแข่งขันในนัดเหย้านัดเยือนข้ามปีครับ เก็บคะแนนครับ ไม่ใช่ไปยิงตุ้มยิงตุ้มชนะแล้วเข้ารอบไม่ใช่ครับ ถ้าคุณไม่นิ่ง passion คุณไม่ดีเนี่ย มันเป็นไปได้ยากที่ทีมชาติไหนจะสามารถแข่งยืดเยื้อในระดับแข่ง6ทีมเหย้าแข่ง10แมตช์นะฮะ10แมตช์เหย้าเยือนในแต่ละทีมอ่ะ10แมตช์เหย้าเยือนแล้ว2แมตช์แข่งครั้งหนึ่ง3เดือนไป2แมตช์แข่งครั้งหนึ่งมันแข่งประมาณปีกว่าครับ กว่าจะรู้นะครับว่าใครจะได้เข้ารอบไปฟุตบอลโลกอะแข่งกันเป็นปีครับ แล้วสภาพทีมนะครับที่โอนตัวผู้เล่น นะครับความรู้สึกรักชาติหวงแหน บรรยากาศภายในของครอบครัวฟุตบอลเขา มันจะแข่งไปแมตช์2แมตช์อาจจะดีครับ แข่งไปแมตช์ที่4ที่5ครึ่งปีหลังนี่อาจจะแย่ เพราะนักเตะอาจจะ กำลังใจไม่ร้อยความสามัคคีเอกภาพไม่มีพาราดอนภาพไม่มี นะครับและอาจจะเกิด ความขุ่นข้องหมองใจของแฟนบอลภายในประเทศเกี่ยวกับการโอนตัวผู้เล่นอะไรก็ตามแต่มันเกิดขึ้นได้หมดครับ ไม่ใช่พระไม่ใช่สงฆ์หรอกครับถ้าเกิดเป็นแบบนั้นน่ะศีลไม่มีเนี่ยไปได้ยากครับนี่พูดกันตามตรงเลย ถึงจะผ่านเข้ารอบนี้ไปไม่มีอะไรการันตีนะฮะว่าทีมที่โอนสัญชาติจะสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้ เพราะวิธีการของฟีฟ่าเขาคัดกรองจริงๆนะ ทีมที่เข้าไปคือตัวจริงจริงครับไปเล่นฟุตบอลโลกเนี่ยอย่างทีมชาติไทยเราเนี่ย เราเล่นด้วยสปิริต ตัวผู้เล่นเรานะครับเต็มที่เป็นตัวผู้เล่นลูกครึ่งคือเรามีสายเลือดของคนไทยนะครับแน่นอนครับว่าเราเป็นคนไทย จะเป็นลูกครึ่งก็ตามแต่ และเรามี passion ในการเล่นที่หนักแน่น มีโค้ชนะครับที่ค่อนข้างจะมีสมาธิยืนเกมระยะยาวได้ผมพูดแค่นี้ท่านผู้ฟังที่เคารพที่ฟังผมมานานๆคงเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด กับทีมนะครับที่เห็นตัวผู้เล่นต่างชาติคนไหนดีก็โอนเข้ามาโอนเข้ามาเนี่ย ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะมีประสิทธิภาพได้เกิน6เดือนครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเกิดปัญหา ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแหละครับโลกมนุษย์เนี่ยถ้าไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าคนหรอกครับ เพราะมันคนเนี่ยฮะมันไม่นิ่งไง นะครับเมื่อท่านไม่มีเสถียรภาพเนี่ยท่านจะต้องไปเสียหาย และในช่วงปลายในช่วงที่ตัดสินเนี่ย ในช่วงปลายทัวร์นาเมนต์เนี่ยท่านจะเกิดปัญหา ท่านเก็บคะแนนไม่ดีในนัดเหย้าเยือนแบบนี้ใน10แมตช์เนี่ย ในระยะเวลาประมาณร่วมปีเนี่ย ท่านไม่มีทางผ่านเข้ารอบไปได้ในระดับ2ครับ ดังนั้นผมเลยทำนายไว้เลยครับว่า สิ่งที่ทีมชาติจีนเนี่ยสิ่งที่สื่อมวลชนจีนพูดลงมาว่า ทีมชาติจีนและอินโดนีเซียจะได้ผ่านเข้ารอบไปด้วยสภาพการที่คุณโอนตัวผู้เล่นเต็มทีมแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่าเขาก็ไปไม่รอดเหมือนกันในรอบหน้า แต่ทีมที่จะไปรอดก็คือทีมอย่างเกาหลีใต้ นะครับ ญี่ปุ่น ทีมชาติที่เขามีตัวผู้เล่นที่เป็นหลักๆหนักแน่น โดยเขาพึ่งตัวผู้เล่นในทีมของเขานั่นแหละ ที่เขามี passion ดีเขามีครอบครัวฟุตบอลที่หนักแน่นนั่นแหละ ทีมแบบนี้แหละครับจะผ่านเข้าไปรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกได้ อันนี้ผมขอทำนายไปเลย ผมพูดมาถึงจุดนี้ท่านพอจะจินตนาการออกแล้วนะครับว่าเราควรจะเชียร์ทีมชาติไทยเราอย่างไร ในทัวร์นาเมนต์ที่สุดจะแสนลำบากยาวนานนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าเรามีโค้ชที่แข็งแกร่งอย่างอิชิ เรามีครอบครัวฟุตบอลที่หนักแน่น คำว่าครอบครัวฟุตบอลของผมเนี่ย มันไม่ใช่สักแต่ว่าพี่น้องเราเป็นพี่น้องกันไม่ได้ไม่พอครับ เราต้องมีสปิริตเราต้องเข้าใจฟุตบอล และเราก็ต้องเข้าใจระดับฟุตบอลของโค้ชอิชิและทีมชาติไทยในขณะนี้ด้วย ถ้าเราไม่เข้าใจพี่น้องเราเราจะเรียกว่าพี่น้องได้ยังไงครับ ดังนั้นถ้ายังไม่เข้าใจก็ค่อยฟังคลิปผมไปครับอย่าเพิ่งใจร้อน คนที่เพิ่งมาฟังได้คลิป2คลิปอย่าเพิ่งตัดสินอะไรนะครับ ถ้าท่านยังไม่ได้ฟังทั้งหมดที่ผมพูด บางครั้งนะครับ ผมก็พูดเพื่อที่จะให้เกิดความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะครับ ไม่ใช่ว่าพูดเพื่อที่จะไปในทางด้านลบ ทุกคำพูดของผมไปในทางด้านบวกทั้งสิ้นกับทีมชาติไทยครับ เพราะผมรักช้างศึก ผมเป็นคนไทย และช่องนี้ไม่ใช่ช่องนักข่าว เป็นช่องวิพากษ์วิจารณ์เกมครับ และเป็นช่องให้กำลังใจ นะครับ ให้ความรู้สึก นะครับ ให้ความรู้ ให้ความรู้สึก ให้แนวทาง และเราเป็นเพื่อนกันสามารถแลกเปลี่ยนได้ด้วยคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ ยินดีต้อนรับเสมอครับสำหรับครอบครัวฟุตบอลไทยทุกท่าน ครั้งนี้เราเจอสงครามแน่นอนแล้วครับ สิ่งที่ปรากฏออกมาต่อสายตาเราในเรื่องสื่อมวลชนที่เขาเสนอข่าวมาแบบนี้ของจีน แล้วก็ทางด้านสมาคมฟุตบอลแห่งจีนเนี่ยโอนตัวผู้เล่นคองโก และยังมีแววที่จะทำอะไรอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไม่แน่นะเรื่องกรรมการเราก็ต้องดูด้วยนะจะเป็นยังไง และยังให้เราไปแข่งถึงสนามโอลิมปิก แสนไกลนะครับติดชายแดนเกาหลีเหนือเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะทำให้เราลำบาก นี่คือสงครามครับ สงครามทางกีฬา สงครามทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะชิงความได้เปรียบของเรา ดังนั้นเราต้องให้กำลังใจนักเตะเราเยอะๆนะครับ นิ่งๆ ให้แต่พลังบวกต้องหนักแน่นไปด้วยกันให้ตลอดนะครับ อย่างไรเราก็ช่วยเหลือให้กำลังใจโค้ชอิชิช้างศึกแล้วก็มาดามแป้งให้100%กัน เราไม่รักทีมชาติไทยเราจะรักทีมไหนครับ เรารู้แล้วว่าเขาต้อนรับเราแบบนี้ เรารู้แล้วว่าศักยภาพนักเตะไทยเราเป็นอย่างไร ต้องการกำลังใจกันมากแค่ไหนเนี่ย เราจงช่วยกันเถอะครับ ผมเรียนมาทุกคลิปแทบจะทุกคลิปเลยว่าเชียร์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกต้องเชียร์ยาวๆจิตใจหนักแน่น พลังบวกต้องมาเต็มครับ พลังความรักให้กับช้างศึกต้องมาเต็มครับ อย่างอื่นไม่ได้เลย ระบบนี้แหละครับคือระบบครอบครัวฟุตบอลหรือ football family ของ Japan Way ของทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งเขากำลังจะมุ่งไปสู่ตำแหน่งแชมป์โลกในอนาคตครับ